มือพี่แค่เนี้ยได้ไหม เวลาพวกผมไปผมไม่เคยไปยุ่งกับพวกพี่เลยนะ
ผมรับผ่านแอปพี่ผมรับผ่านแอป
ก็นั่นแหละพี่รถเราก็แย่กันอยู่ก็รู้อยู่
ไม่แล้วรถป้ายดำนี่เพียบเลยนี่พี่วิ่งทั้งแอปทั้ง Grab ทั้ง Bolt เนี่ยแล้วเนี่ยผมวิ่งผ่านแอปเนี่ยผมไม่ได้มาเปิดไฟว่างมาวิ่ง
ไล่จับเขาทุกคันอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วพี่พอเห็นผมเป็นป้ายเหลืองพี่จอด
ไม่ผมขอความร่วมมือกับพี่เฉย
คือสรุปตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปถ้าผมมานี่ครับผมห้ามรับเลย สรุปว่าพี่คุมอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ผมไม่ได้คุมผมขอความร่วมมือพี่ได้ไหม
แล้วผมจะกลับแล้วนี่ไงผมรับลูกแล้วผมก็หาค่าแก๊สกลับบ้านผมวิ่งมาผมก็เดี๋ยวผมก็ติดกระเป๋ากลับแล้ว พี่คิดว่าผมจะมานอนนี่เหรอ
โอเคเดี๋ยวพี่ไปส่งลูกค้าก่อนแล้วกันเดี๋ยวพี่กลับมาคุยกับผมใหม่แล้ว
ผมจะกลับมาคุยให้เสียเวลาทำไมอ่ะพี่ พี่คิดว่าผมจะกลับมาคุยให้เสียเวลาทำไมผมมาทำหากินพี่
ผมก็ทำมาหากินเหมือนกัน
แล้วลูกค้าพี่เยอะแยะเนี่ยเมื่อกี้โบกผมอยู่ตรงเนี้ยพี่เดินไปดูดิ
ผมถอยหลังไปเอายังไง
ตรงมุมเนี่ยตรงเนี้ยผู้หญิงเสื้อขาวกับผู้ชายหนึ่งคนเนี่ย
เดี๋ยวพี่ลองคุยกับเขาหน่อยเขา ไม่เข้าใจเลย
ทหารขอไข่456เอาว่ามาพี่ระบุความผิดผมมา เอามาสองคนแล้ว
เอาว่าไงลูกพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วพี่รับแขกยังไงอะไรยังไงเลย
รับผ่านแอปพี่ เนี่ยลูกค้ารอเป็นชั่วโมงแล้วจะเดินทาง พี่มาโบกมาอะไรไม่ให้ผมไปไม่ลูกค้าไป
เอาสมาชิกนะ
ยังไงต่อพี่
เอางี้พี่ให้เกียรติรถแท็กซี่ในพัทยาหน่อยนะ พี่มาวิ่งรับ Grab รับแอปรับ Bolt รับอะไรหากินในพัทยาหรือจ๊ะ
ห้ามไม่ให้หากินใช่ไหมเอาแจ้งชื่อพี่มาหน่อยพี่
โอ้ยผมอยู่นี่พี่ไม่ต้องไปนั่นเลย
พี่คุมอยู่ที่นี่ใช่ไหม
อะไรนะ
พี่คุมอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ใช่ผมอยู่ที่นี่แหละหากินอยู่ในพัทยา
ห้ามใครมารับเลยใช่ไหม
มัน
เจ้าของห้างเลยใช่ไหม
ให้มันถูกที่ถูกทางไม่ใช่มาวิ่งมาหาถ้าพี่อยากหากินที่นี่เอารถพัทยาวิ่งเลยเข้าใจไหม
แล้วรถป้ายดำในพัทยาพี่จัดการไง
มากเลยจอดเลย
ผมจะจอดยังไง ผมจะจอดทำไมล่ะพวกพี่เยอะอ่ะ
ถ่ายรูปมา
Hab ich, aber es haben gesagt, kein
อ่า
Und dann habe ich halt das.
คือมารับคนไม่ได้ใช่ไหมลูกค้าเรียกผ่านแอปไม่ได้ใช่ไหม
Ja. Die machen jetzt.
ก็ไปรับสิ ไปรับสิพี่เอาเดินมาคุยวินมอเตอร์ไซค์เดินมาคุยวินมอเตอร์ไซค์เดินมาคุยเอา
นะครับ
เอาเดินมาคุยวินมอเตอร์ไซค์
ตารอๆนะครับทะเบียน
Aber er hat gecancelt.
โอเคโอเคครับ
Ich bin mit dem gleichen. Ich bin gerade mit dem gleichen.
อ่ะพี่เดี๋ยวเขาไปแล้วเขารู้กันแล้วป้าป้าโอเค
Und das sind
เอาพี่มาคุยพี่วินมอเตอร์ไซค์มาคุยเมื่อกี้อยากคุยมาคุย
Das sind hier
มา
scheiß Taxis, die hier.
จะไปวิ่งกรุงเทพใช่ไหมก็มาคุยมา
Dass er mich nicht abholen kann, weil das und das, weil die Taxis, die hier bei der Center sind, kriegen dann kein Geld und sowas und sowas.
ไอ้ ดิผมรับ ผ่านแอปก็ไม่ได้อะ เดินไปบอกขนส่ง เลย
Weiß ich nicht, ich weiß nicht.
ไปบอกนายกเลยว่าห้ามเปิดแอปให้ใช้บริการ นะไปปิดแอปไปปิดโบนู่น
ครับนี่แท็กซี่ก ทมมาวิ่งมาถกมา
Ich weiß nicht, was das ist, aber er hat gesagt, er bringt
เถียงนะครับ ถกเถียง
ก็ให้เกียรติ
mich nicht ab.
เนี่ย
ผมรับตรงนู้นนู่นไม่ใช่มารับตรงนี้ผมมารับตรงนี้ปะล่ะ
โอเคนะครับ
Ich weiß
รับตรงไหนคุณรับตรงนี้ คุณรับ
ข้างหน้าไม่มีบัตรนะครับ
แม่ของคุณล่ะแม่ตรวจสอบแต่คนอื่นนะคนดี
โอเคพี่ โอเค พี่โอเค
Ich kann's verstehen, Papa.
มีแต่คนดีนะพวกมึงเนี่ยตรวจสอบแต่คนอื่นนะ
ครับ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 
นะ
เอาพี่ยังไงอ่ะ
คนดีกันทุกคนนะดูแต่ละคนนะคนดีกันหมดเลย
แล้วยังไงอ่ะแล้วยังไงอ่ะ
มายังไงหรอก พูดเพราะตายแล้วมาดักหน้าดักหลังคนอื่นนะ
ตอนนี้ก็มีทั้ง มอเตอร์ไซค์หลายคนหลาย